นี่คือวิธีแก้ Windows สิบ Windows สิบเอ็ด เราสั่งมัน shutdown แล้ว แบบนี้ กด shutdown แบบนี้ มันกลับรีสตาร์ทครับ มันไม่ดับเครื่องให้ วิธีง่ายนะครับ มาค้นหานะ นี่ช่อง search ให้พิมพ์ว่า System System นี่ขึ้นมาละ หรือจะพิมพ์ตรงคำเลยก็ได้นะครับ แต่ไม่ขี้เกียจ View Advanced System Setting ตรงนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นมาแล้วเราก็กดคลิกเข้าไปครับ อ่า ในช่องของ Advanced นี่นะครับ มันจะมี มันจะมีอัน Setting อันที่สามนะครับ ให้เรากดคำว่า Setting ตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ตรง Automatically Restart ตรงเนี้ยให้เราติ๊กถูกออกนะครับ แล้วก็กดโอเค กดโอเคอีกทีหนึ่ง แล้วก็ลอง shutdown ดูครับว่าเครื่องมันดับให้หรือยังนะฮะ ถ้ายังไม่ดับก็อาจจะเป็นที่ Windows Update เราต้องอัปเดตให้สุด หรือว่าอาจจะเป็นที่ตัวเฟิร์มแวร์นะครับ เราต้องหาเฟิร์มแวร์ BIOS มาอัปเดตให้สุดนะครับผมนะถ้าไม่ให้อีกก็ยกไปที่ Run คอม